ครับ
ทีนี้คำถามต่อมาที่เป็นคำถามสำคัญนะคะเชื่อว่าผู้ประกอบการอยากรู้แน่นอนและท่านผู้ชมก็คงอยากรู้ว่าจะงดไหมงานปีใหม่เขาดาวงดหรือเปล่าวันนี้ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกด้วยนะคะท่านนายกตอบสั้นๆว่าก็ไม่ได้งดนี่ ส่วนคนที่อธิบายออกมาชัดเจนก็คือท่านอธิบดีกรมอนามัยค่ะคุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญท่านบอกว่ารัฐบาลไม่ได้สั่งให้ชะลอจัดงานปีใหม่นะไม่ได้สั่งให้ยุติด้วยคือไม่มีแผนงดจัดงานปีใหม่แปลไทยเป็นไทยอีกทีว่ายังจัดได้เหมือนเดิม แต่ท่านก็เน้นย้ำมาตรการนะคะว่ามาตรการทางสาธารณสุขเนี่ยก็จะต้องเข้มงวดชัดเจนโดยเฉพาะงานขนาดใหญ่ถ้ามีการละหลวมหย่อนยานอันนี้ยุติได้ทันทีก็คงจะคล้ายกับงานช้างสุรินทร์นะคะที่มีคอนเสิร์ตแล้วคนเยอะอย่างนั้นนะคะก็ยกเลิกได้ทันทีก็ยืนยันว่าจัดได้เหมือนเดิมแต่ต้องเข้มงวดนะสิ่งที่ท่านอธิบดีกังวลมากกว่าคือการจัดงานเล็กๆย่อยๆที่ไม่ได้มีการขออนุญาตนะคะท่านบอกว่าแบบนั้นแหละพอรวมกลุ่มเนี่ยเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดนะคะฉะนั้นก็ยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ประเทศไทยยังคงเดินหน้าจัดงานปีใหม่เขาดาวเหมือนเดิม แต่ พูดตรงๆนะคะอันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นไปตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในการแถลงที่นครเจนีวาค่ะคุณหมอทีดรอส อัธานอม เกเบรเยซุสผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกออกมาบอกเลยว่ายกเลิกเถอะ เลื่อนเถอะการจัดงานเทศกาลช่วงสิ้นปีเนี่ย ท่านใช้คำนี้เลยนะคะว่ายกเลิกการจัดงานดีกว่าเสียชีวิตนะ คือผอ.องค์การอนามัยโลกมองอย่างนี้ค่ะบอกว่ายกเลิกตอนนี้เพื่อป้องกันระบบสาธารณสุขที่มันอาจจะรับมือกับผู้ติดเชื้อไม่ไหวถ้าจัดงานไปหลังเทศกาลกลับมาโอ้โหผู้ติดเชื้อมาเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวระบบสาธารณสุขมันจะพังมันจะรับไม่ไหวนะอย่าเฉลิมฉลองเลยยกเลิกเถอะดีกว่าตายพูดง่ายๆท่านพูดอย่างนั้น ถามว่าแล้วณขณะนี้บรรดาเมืองใหญ่หลายเมืองทั่วโลกเขาเป็นยังไงกันมีหลายเมืองแล้วนะคะที่ยกเลิกการจัดงานเขาดาวอย่างเช่นกรุงปารีสของฝรั่งเศสกรุงโรมของอิตาลีสองเมืองนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าไม่มีการจัดงานล่าสุดกรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะก็ยกเลิกเหมือนกันการจัดงานที่จัตุรัสทราฟัลการ์ยกเลิก ส่วนที่นครนิวยอร์กนี่ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่เลยนี่เตรียมเลขแล้วค่ะพี่ไก่ 2022 เตรียมแล้วนะคะ Times Square แม้จะเตรียมงานแต่เขาจะพิจารณากันในอาทิตย์นี้ค่ะว่าจะยกเลิกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทิศทางทั่วโลกเป็นอย่างนี้เริ่มทยอยยกเลิกการจัดงานช่วงสิ้นปีแล้ว
มันจะต้องมาประจวบตอนช่วงจังหวะแบบนี้พอดีเลยนะครับ
มันน่าโมโหเนาะโควิดเนี่ยนะคะทำไมมันจะต้องเทศกาลตลอด
ใช่ ทุกครั้งเลยครับเดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้านะฮะทันทีที่มีความเคลื่อนไหวหรือมีประกาศอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบครับ